จอมแม่นยืนยัน Galaxy S ยี่สิบห้า Ultra ยังมาพร้อมแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์และชาร์จเร็วสูงสุด สี่สิบห้า วัตต์เท่าเดิม เรียกว่ามีข่าวลือของ Galaxy S ยี่สิบห้า Ultra ออกมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ที่ชวนสงสัยว่าจะอัปเกรดไปได้ถึงแค่ไหนในปีหน้า หรือสเปคอื่นที่เพิ่มเข้ามา แต่กับเรื่องของแบตเตอรี่และระบบชาร์จ ดูเหมือนว่าจะไม่ได้ต้องหวังให้อัปเกรดแล้วครับ เพราะจอมแม่นออกมาเผยว่ายังมีความจุแบตเตอรี่เท่าเดิม โดย iUniverse ได้ออกมาโพสต์ผ่าน X ว่า Galaxy S ยี่สิบห้า Ultra ยังให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์พร้อมกับชาร์จเร็ว สี่สิบห้า วัตต์เท่าเดิม ไม่ได้มีการเพิ่มขึ้นจากรุ่นปัจจุบัน ซึ่งข้อมูลที่ว่านี้ก็ตรงกับจอมหลุดอย่าง Digital Chat Station ที่ออกมาเผยสเปคของ Galaxy S ยี่สิบห้า Ultra ว่าจะใช้ชิปเซตใหม่ Snapdragon แปด Gen สี่ กล้องหลังเลนส์หลัก สองร้อย ล้านพิกเซล กล้องซูม สาม เท่า กล้อง periscope ห้า เท่า ให้แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์พร้อมชาร์จเร็ว สี่สิบห้า วัตต์ ซึ่งตามหลังคู่แข่งของแบรนด์จีนที่ปีหน้าจะขยับขึ้นไปเป็น หกพัน มิลลิแอมป์แล้วครับ ซึ่งถ้าข้อมูลที่ว่านี้เป็นจริง ก็จะเป็นอีกครั้งที่ Samsung ยังไม่ได้อัปเกรดแบตเตอรี่และชาร์จเร็วกับ
ให้
Galaxy S Ultra เพราะความจุ ห้าพัน มิลลิแอมป์กับชาร์จเร็ว สี่สิบห้า วัตต์นี้ ใช้กันมาตั้งแต่สมัย Galaxy S ยี่สิบ Ultra แล้วครับ